สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้เดินมานะคะ เราก็เห็นแต่ไกลๆเลยนะคะว่ามีรถขนปูนมานะคะ รถผสมปูนนะคะ
เราใช้ปูนประมาณกี่คิวครับพี่ชิด
สามคิวครับผม
สามคิวนะเมื่อวานของพ่อก็สาม
โอ้เอาปุ๊บตัวนี้โจ้โจ้เอาตัวนี้ต่อลงยินรองเดิมเราลงก่อนค่อยปล่อยสั้น
ยาวมาหน่อย
โอ้ยนี่นะคะ
ขั้นตอนเนาะ
โจ้โจ้สลับกันโจ้โจ้สลับข้างโจ้
ติดข้างหลังไอ้ทิศบ่
ก็ปูไวเมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาโฟร์แมนโฟร์แมนลงมือเหรอเนี่ยบัด
โอ้ก็ต้องเข้ามา
โฟร์แมนพิเศษเลยพี่โจ้
เจ้าเจ้าเจ้าไม่ต้องปาดเด้อปูนน่ะเจ้าเขาปาดปูนเด้อ
จะมีรอยเท้าที่ตั้งแต่ยังไม่เทนะ
ว้าย
มันยังไม่เห็นค่ะ
เห็นดูแล้วนั่น
น้องโอใส่ไม่น้องโอไม่ใส่บูทล่ะ
เป็นไร ผมเอาขอบผมเก็บขอบ
เร็วเร็วเริ่มแล้ว
พร้อมแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหดูจับนี่
เป็นสิริมงคล
เอา เอาเอาใส่น้ำมันก็ได้
ของเจ้า
เออใส่น้ำมัน นี่ โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
ตัวแทนจังพง
หัวใหม่
ฮะ
หัวใหม่
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เออถึงสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะที่บ้านไหม
เอา
ปืนจับเองนะ
ลงไก่ลงไก่ ลงบนชู เพื่อนลงเจ้า
มาแล้ว
ต้องกวาดครั้งแรกอ่ะ
มันบังเขา
กอง ก่อนเด้อ
เดินไหลลงมาแล้วค่ะทุกคน
ยาวไปเลยครับยาวไปเลย
ยาวเลย
ลงเลยมันจะได้สนุก
นิกกี้นิกกี้ลูก
นี่
นิกกี้นิกกี้นี่โอแมนนิกกี้นี่
โอเมนตัวงาม
ว่าผมผ่านไหม ภาพผ่านไหม ผ่านไหม
โอ้ ติดใจ
เจ๊เอาให้
ลิขสิทธิ์
เรา
เรา
เราออกไปข้างนอกไหม
โอ้ ผมว่าเราออกไปยังกันคนเดียวดีกว่า
เดี๋ยวไปถึงที่ไหน
โอเคค่ะทุกคน
โอเค
เร่งหมดเลยครับ
เร่งมา
โอ้อันนี้ ดี ไอ วาย มาจากไหนเนี่ย ดี ไอ วาย มาจากไหน ช่างกรุงครับ ช่างกรุง ดี ไอ วาย บอกครับผม
บ้านเจ้าบน ถ้าทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็มา เอาเรื่อยๆนะครับตันโอ้ โอ้มาไกลกันวะเราไม่ค่อยไปใจจะออกเลยเราจะมาไกลเหมือนกัน
โอ้ปูนมันนี่สวยเนาะ
จ่อจ่อรถจ่อเกียร์จ้ามันจ่อจ่อนี่เอาเอาไปจ่อรถไปแค่ ไปตกจ่อมันไม่เข้ากลางเลย
มานี่ลูก
เอาเร็วๆหน่อยดิกัปตัน
เฮ้ยนี่เอา
เข้ากลางครับ
ผมไม่เขา
ถึงมาก่อน
เปิดเลยลูก
เมื่อวานช่างพงเขาทำทำไมคือจังเลย เราก็ตอกที่เดิมนะกัปตัน
ตอกรูเดิมนั่นน่ะ
เออตอกรูเดิมมันน่ะ
ใช่
เออ
มันง่ายๆแต่ช่างพงทำ
นี่
มันล็อกไปเลยป้านี่
เฮ้ยข้าวเหนียว
ลากมา
นี่ครับ
เอาแล้ว
ปล่อยไปเลยครับ เอาขยับขยับหัวล่างไปทั้งหมดเลยครับ
ยก
เดี๋ยว ปล่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปที่จะไปปาดด้วย
ยกไปขนาดนี้เดี๋ยว มาเอานะ
ตรงมา ดันมาตรงตรง เออดันมาตรง
สามเหลี่ยมไม่ต้องผมจัดการเองโอ้ จะจัดการเองใช่ไหม เอาเอาเอาต้นกันละบัดนี้ โจ้โจ้ไปกัปตันให้กันโจ้ เบาครับเบา
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
นะคะก็เป็นล็อกของแอนแฟมิลี่นะคะ ก็อันนี้ก็ทำการเกลี่ยแล้วนะคะ ก็ได้เทปูนลงแล้วนะคะ ก็ ก็จะเทให้เต็มนี้เลยนะคะ
ถอดล่าง
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับ เออ เอามาใส่ตรงนั้นอ่ะมุมนั้นอ่ะต่ำต่ำเออ